สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ของวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 นะลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ลาวสตาร์เด่นนะครับ1กับ2นะเอ้ย1กับ0นะ1กับ0เน้นที่1นะครับ เก็บชุดวินไปนะครับจะได้ง่ายๆนะ3 4 5 6 7 0 1 0 1 3 4 5 6 7นะครับ คู่เจาะก็มี3 1 1 3 4 1 1 4 5 1 1 5 6 1 1 6 7 1 1 7ใคร capture หน้าจอไปก็สบายนะครับง่ายๆนะ 3003 4004 5005 6006 7007ครับตามนี้นะครับส่วนชุดวินก็ตามนั้นนะครับส่วนสายรูดสายวิ่งนักรูดนักวิ่งก็เน้นที่1นะครับลอง0นะ รูดที่1รูดก็คือ19หางนะครับ0 1 0 0 1 1 1 1 2 2 1 1 3 3 1ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึง19นะครับ19ชุดนะ19ชุดนะครับชุด รูดนะ รูดไปหนึ่งก็ขอให้1มา มันก็ได้หมดนะครับประมาณนี้นะครับ ขอขอบคุณมากๆนะครับลาวสตาร์นะครับออกบ่าย 3:45 นะ 3:45 ของทุกวันทุกวันนะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นหลงเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันที่หนึ่งนะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ